และณบัดนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอุดมแต้พานิช
กว้างนะ กว้างยี่สิบเจ็ดยาวสิบสอง สิบสองเมตรอะค่ะยี่สิบเจ็ดเมตรคูณสิบสองเมตร
ประมาณ เยอะไหมคะ
ไม่เคยค่ะ ใหญ่สุดก็คือผ้าปูที่นอนกับผ้านวมอะค่ะ คือใหญ่สุดแล้ว
อืมปกติก็มีคนเขาจ้างทำแบบนี้กันนะ
ก็คือเย็บผ้า เย็บผ้าแบบงานขายแฟชั่นอะค่ะ เป็นตัว
อืม อืม
แต่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ก็เพิ่งจะเคย เคยเจอเนี่ยค่ะ รู้มาว่าจะเอาไปทำเป็นผ้าฉากที่ว่าอะไรเดี่ยวไมโครโฟนนะคะ รู้
ป้าแจ้วใหม่สิคะวันนั้นเขาเอาไปลองนี่เขาเขาหากี่คนคะ
หกคนค่ะ เข้ามาสามแล้วเราอีกสาม ถึงเอาขึ้นรถได้อะค่ะ
รถอะไรคะป้าคะ
รถรถ
เขาไม่ได้บอกว่าให้มีกำหนดกฎเกณฑ์ที่ว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็จะบอกว่าให้แมทสีเองแบบยังไงก็ได้ตามสบายคือออกมาแล้วแบบ ดูว่าผ้าสีอะไร ที่มันไม่ใกล้กันก็พออะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าคือศิลปะหรือเปล่าหรือว่าศิลป์อะไรศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกเขา เขาจะบอกว่าให้แมทสีเองหนูก็ไม่รู้ว่าจะต้องแมทยังไงให้มันถูกใจอะไรเงี้ย แต่พอไปกางเสร็จแล้วมัน สีเขาที่ต้องการมันไม่ได้มั้งก็เลยต้องมา ปัก
นี่คือปัญหาใหญ่เลย ว่าอันนี้จะต้องมาเข้าแผ่นนี้ด้วย อันนี้ต้องมาเข้าแผ่นนี้ แล้วคุณลองคิดดูว่าเส้นตรงแล้วให้คุณมาเนี่ยเนี่ยอยากไปอย่างเงี้ย แล้วมันจะไปได้ยังไง
เป็นชิ้นใหญ่แล้วคือมาแก้นี่แหละมาแก้นี่แหละ
มันก็ไปไม่ได้ก็ต้องมานั่งปะใหม่ คือว่าเอาตัวนี้มาปะกบรอย กบรอยที่เราเย็บเส้นตรง คือว่าผ้าทั้งผืนเนี่ยห้ามมีเส้นตรงเด็ดขาด แผ่นนี้ออก
จ้ะ
นี่เอาหักมุมนี้เข้า เข้านี่แล้วเอาเอาส่วนนี้ไว้
ให้มันเป็นแบบแบบเป็นฉากใช่ไหมคะ
เออเออเอาเอาส่วนนี้ไว้แล้วเอาส่วนนี้ออกเอาเอาส่วนนี้เข้า
ก็อยากจะถามอะค่ะว่าผ้าชิ้นที่ทำขึ้นมานี้สื่อถึงอะไรทำไมเขาจะต้องมาจ้างแบบผ้าชิ้นใหญ่ๆสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบซื้อมาแล้วแบบเม็ดแพงๆแล้วจะต้องมาตัดให้มันเละแล้วก็มา ทำอะไรแบบนี้แบบอยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาสื่อถึงอะไร
เข้าเลยนะ
คนนี้เข้าเลยก็ได้พี่เขาคนนี้หมดเลย อันนี้มันหัวขน ใช่ใช่อ่าไว้ ติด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  ได้อยู่ อย่างนี้
รู้ก็รู้กันอยู่มีโกงกินกันบ้างคอมชก็ล้างบางให้เรียบแปรแล้วก็ตั้งพวกพ้องเข้ามาบริหารในสไตล์รัฐบาล ขิงแก่ อ่ะขิงแก่ รู้ก็รู้ว่าขิงนั้นมีประโยชน์แต่พี่ครับขอโทษนี่ไม่ใช่บ้านบางแค บางแค เดี๋ยวท่านนี้จะขออีกทีนะ
สงสัยท่านจะไม่ค่อยพอใจ
ลับแลแลลับวันนี้จะกลับเอาความลับเข้ามาแชร์ความลับที่ไม่มีใครเหลียวแลคราวนี้รู้กันแน่ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ นุ่งกางเกงสามส่วนเนี่ยก็นุ่งกันเข้าไปเคยรู้บ้างหรือเปล่าฮะ ว่ามันมายังไง มันก็มาจากชาวนาของไทยที่เขาใส่เข้าไปทำหน้าทำไร่ทำนา เดินทำไร่ทำนาก็ไปเหยียบโคลนแล้วก็ไปเหยียบหญ้าก็เลยเหยียบหญ้าแล้วก็มาเหยียบโคลน เห็นไหมล่ะพอขามันล้นๆแล้วโคลนมันก็จะไม่ติดขา อันนี้แล้วมันมีที่มานะ นี่ไม่ใช่บ้านบางแค บางแค แค แค ไม่แค แคไม่แคไม่แคไม่แค แคไม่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 แคตอนนี้มันจะไปยังไงดีวะ เออเออกูต้องทิ้งให้มึงนะกูต้องทิ้งให้มึงเหรอวะ เออเราเข้าใจ หนึ่งปีไหมหนึ่งปีไหม หนึ่งปี เอาไหมคือหลังจากหนึ่งปีแล้วก็เฟดนะมันคงไม่รวดนะ
แล้ว
ถ้านักดนตรีสามคน standby ตรงไหนเขาจะขึ้นไปตอนไหนคะ
เต้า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 ตุ้มตุ้มตุ้มต้องตุ้มต้องเต้าตุ้มเต้าเต้า หากความคิดในช่วงตอนนั้นเรายังตั้งตัวไม่ค่อยจะทัน โทรฟ้องเพื่อนก่อนเลยแล้วกัน บอกให้ฉันว่าควรจะทำอย่างไรแต่กลัวทั้งสองรงรู้ความคิด Speak English ไปเลยแล้วกัน กลัวจะรู้ว่าเราด่ามัน ก่อนที่ฉันจะขับรถหนีไปโดยไม่รู้จักอ่าน สำหรับท่านที่มาถึงแล้วนะคะ ทางด้านหน้าโรงภาพยนตร์ค่ะ มีผลงานดีไซน์นะคะจากพี่โน้ตค่ะ มีทั้งแก้วน้ำนะคะผ้าพันคอสมุดบันทึกต่างๆนะคะ และตุ๊กตาประเภทต่างๆค่ะ เป็นผลงานนะคะที่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ขอความกรุณานะคะเข้าชมภาพยนตร์ทางด้านซ้ายมือสุดค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซี แต่ลูกของท่านนะซีคุมให้ดีพวกผมไม่ค่อยไว้ใจ แต่มีคนหนึ่ง ปีนี้คงเป็นปีของเขาขอพวกเรามาเป็นกำลังใจ องคุลิมานยังมีพลาดพวกเราทั้งชาติพร้อมให้อภัย ปีนี้พ่อลูก ปีนี้เป็นปีของเขา ขอพวกเรา ปีนี้เป็นปีของเขาขอพวกเราเป็นกำลังใจ ปีนี้เป็นปีของเขาขอพวกเราเป็นกำลังใจ องคุลีมานยังมีพลาดเราทั้งชาติพร้อมให้อภัย
กุ้งกุ้ง พี่อู กุ้งวิ่งเอาชาร์จแผ่นนั้นเข้ามาให้พี่อูก่อนด่วนเลย ครับ
ข้างในเปิดเพลงให้พี่ยัง
เปิดแล้วจ้า
รันครับพี่แต้ขอ วี ที อาร์ ครับ
เซแล้วค่ะ
ครับเอาคนเข้าให้หมดนะครับเปิ้ล โชว์จะเริ่มแล้วครับเปิ้ล ก็ทำอะไรอยู่ครับหนุ่ม ตอนนี้แต่งหน้าขั้นสุดท้ายพี่แล้วก็เดี๋ยว แต่งตัวแล้วก็เสร็จเลยพี่ สูพี่ขอไฟห้าร้อยบาทด้วย
กุ้งชาร์จมีการเปลี่ยนแปลงนะเอาชาร์จไปพี่อูก่อน พี่โน้ตขอเข้าห้องน้ำก่อน
ได้เลยมีเวลาสิบนาทีเลย เปิ้ลครับประกาศตั้งแถวพี่หน่อยพี่จะเปิดประตูแล้วครับเปิ้ล
จบเพลงนี้จะเข้าฮิปฮอปค่ะพี่โน้ตพร้อมหรือเปล่าคะ
หนุ่มพี่โน้ตพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
และณบัดนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอุดมแต้พานิช
หากพวกเรา เฮ้ย โอ้โหไม่ต้องช่วยกันขนาดนั้นก็ได้ ปีนี้กลับกันดีกว่าปีนี้พวกท่านพูดนะครับแล้วผมเป็นฝ่ายปรบมือบ้างอยากจะรู้ความรู้สึกว่าเป็นยังไง เอานะครับสามสี่ ขอจบการแสดงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ